สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ครับสวัสดีครับครับผม
เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านนะครับพี่น้อง
ครับผม
สำหรับคลิปนี้นะครับผมเองบาวว่าที่พาพี่พาน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาหาควายไปเลี้ยงครับพี่น้องหลังจากเปิ้งงัวมาหลาย อี พี มื้อนี้มีควายงามใส่ใหญ่นะครับใส่
ร้อยสี่
ร้อยสี่สิบเนาะ
สี่สิบหกครับ
ร้อยสี่สิบหกครับพี่น้องหายากเลยครับพี่น้อง
ตัวนี้
<laughs> มีร้อยสี่สิบขึ้นบ้านเฮานี่ช่วงนี้ก็เทขายออกไปต่างประเทศมาหลายปีครับพี่น้องนะครับควายใหญ่แม่บอกแม่พันธุ์ใส่ใหญ่ๆนี่หายากครับพี่น้องใครกำลังมองหาควายไปเลี้ยงนะครับเอา
ครับผม
อี พี นี่มีสองโตนะครับอยู่ที่อายงฟาร์มที่ต่างฟาร์มอยู่บ้านไหนก็ครับ
บ้านโคกก่องตำบลวังชัยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผม
ครับผมจับ จี พี เอส กับจับมาบรบือเลยครับ
จี พี เอส จับมาได้เนาะนะครับเบอร์โทรฟาร์มเบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่
เอามือนี้มีสองตัวพี่น้องเขาได้รับชมเนาะ
ครับ Facebook เป็นอายงฟาร์มนะครับผม
ไผ่มัก ไล่ก็เป็นเบอร์โทร Facebook กับอายงฟาร์มนะผมคืนให้
ครับผม
นะครับมือนี้มีควายสองตัวแบ่งพี่แบ่งน้องเขาได้ ไปเลี้ยงน้ำกันนะครับพี่น้องเป็นควายแม่ทอง นะครับผมทองแก่กับมีนะครับผมตัวนี้กับทองเนาะ
ท้องหกเดือนแล้วครับ
ตัวนี้หกเดือนตัวด้านหลังหุ่นทองเก้าเดือน
เก้าเดือน ครับผม
นะครับเด็ดๆเลยพี่น้องมือนี้นะครับมีสองตัวเน้นๆคุณภาพ นะครับที่อายงฟาร์มนะครับถือว่าเป็นอีกฟาร์มหนึ่งที่มีแต่ควายใส่ร้อยสี่สิบขึ้นนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับถือว่าเขาคอเขาฟาร์มเพิ่นมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเดี๋ยวเบิ่งแม่แรกก่อนนะครับแม่แรกทองที่ไหนครับ
แม่เรียกทองที่สองครับ
ทองที่สองนะครับพี่น้องแม่นี่ท้องที่สอง นะครับ
กล้วยสายอุทัยครับ
เอาอันนี้ควาย
เป็นกล้วยสายอุทัย
มีสายอุทัยเนาะ
ครับผม
ส่วนสูงร้อยเท่าไรแม่นี่
ร้อยสี่สิบหกครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบ
สี่หกสี่เจ็ดแต่ว่าประกัน
หก อ่าประกันให้ร้อยสี่สิบหกเนาะ
ครับ
ท้องพอไดอยู่ตอนนี้
เอ่อท่องเอ่อเกาเจริญครับ
ท้องเก่าเจริญใบหลอดครบเนาะ
ครับผมมีใบครับ
อ่าเก้าเจริญใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องนะครับใบหลอดครบนะครับเก้าเจริญ นะครับ
ประกันไว้ร้อยจักสี่สิบห้ากันเลยครับเพราะว่าผมซื้อมาตอนสี่เดือนครับมันทองมันสูงร้อยสี่สิบหก
ปกติควายทองอ่าส่วนสูงลดลงประมาณจากเส้น
เส้นหนึ่งครับ
ประมาณหนึ่งเส้นเนาะ
ครับผมวัดได้ร้อยสี่หกสิบเจ็ดนะครับแต่ว่าผมประกันได้ร้อยสี่สิบห้านะครับ
อ่าหนึ่งเส้น เอา อ่าประกันร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับผม
แต่ว่าเกินเนี่ยครับผมผมว่า
อ่าผสมเจ็ดท่านว่าหกหาได้พี่น้องหกเดือนประกันทองให้นะครับอ่าพอพันธุ์ที่ทับอยู่ในทองกับเจ้าเก้าเจริญนะครับ
แต่
เอานะครับเก้าเจริญ ก็ถือว่าเป็นพอพันธุ์ใส่ใจใส่บิ๊กอีกหนึ่งพอพันธุ์ให้ลูกเด็ดๆครับพี่น้องทองกับแม่นี่ร้อยสี่สิบห้าบวกลูกที่ใดค่าทองก็ครับ
ลูกที่สองครับผม
สองค่าทองนะครับอัตลักษณ์เป็นไงแม่นี่อัตลักษณ์ดีป่ะ
หาง อัตลักษณ์ดีครับ
โอ้สองอ่องใหญ่ๆเลยพี่น้องนะครับอันนี้ก็
หน้าตาครับวงเขาครับ
ตาแต้มแก้มจำวงเขาดีนะครับยกเบื้องอ่องจังน้อยนะครับเอา
พ้นเขาใหญ่ครับ
อ่องข้อสองอ่องใหญ่ๆเลยพี่น้องนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นอ่าเกรดถือว่าเกรดที่กำลังหากันเลยครับพี่น้องใส่ร้อยสี่สิบเป็นแม่บอกแม่พันร้อยสี่สิบบวกนะครับผม
หน้าตาดีครับ
เอา นะครับก้อนนี้บาวาที่มาประท่านเพิ่นว่าเพิ่นแบ่งแม่ใหญ่กว่านี้ไปอีกนะครับผมเสียดายบ่ให้พี่น้องได้เห็นนะครับ
มันเป็นกล้วย กล้วยใหญ่ครับ
เอาควายใหญ่ควายยักษ์หลายไปได้ครับฟังราคาในบัตรนี้
แม่นี่ผมเปิดไว้แสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นกับอีกเก้าพันบาทเนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้ประกันเก่าเจริญให้ตรวจทองเศร้าเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง
ครับมีคลิปวิดีโอครับ
เอามีคลิปให้
ครับ
นะครับคลิปตัวทองก็มีเนาะ
ครับ
ใบหลอดครบครับพี่น้องเอาแม่นี่ อ่าตำหนิบ่มีจักมองนะครับอ่องใหญ่ๆเลยเดี๋ยวไปเบิ้ง
บ่มีครับผมรับประกันตำหนิทุกอย่าง
อ่าแม่ที่สองนะครับสวยๆครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ที่สองกันนะครับ เอาครับผมมาเบิ้งแม่ที่สองครับพี่น้องแม่ที่สองนี่ก็เป็นควายแม่ท้องใกล้คลอดแล้วพี่น้อง
ครับ
อ่าท้องกับพอพันธุ์เจ้าเพชรเจริญนะครับผมเป็นลูกไส้ของอ่ากล้วยหนองบัวกับแม่สวยครับพี่น้องสูงร้อยเจ็ดสิบเจ้าเพชรเจริญก็เป็นพอพันธุ์ของวิไลฟาร์มผสมวันที่ สิบเอ็ดกันยาหกหาได้ครับพี่น้องท้องเก้าเดือนรับประกันท้องให้
ครับ
ส่วนสูงแม่นี่ร้อยเท่าไรครับ
อ่าสี่สิบตอนแรกซื้อมาสี่สิบสองครับแต่ตอนนี้สี่สิบครับ
เอานะครับสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองท้องเก้าเดือนส่วนสูงก็ลดลงประมาณ
สองเส้นครับ
อ่าเส้นหนึ่งถึงสองเส้นเนาะหนึ่งถึงสองเซนลูกที่ใดค่าทองครับผม
ครับผม ครับเป็นลูกที่แรกครับ
ลูกแรกเนาะ
เป็นควายอายุอายุอายุหลายแล้วแต่ว่าท้องแรกครับอายุแถวแถวสองคู่ครับ
ครับผมแต่ว่าเป็นทองแรกเนาะ
ครับผม
นะครับเอาอันนี้ก็เก้าเดือนครับพี่น้องมีคลิปตัวทองประกันให้ทองกับเจ้าเพชรเจริญเนี่ยครับพี่น้องแม่นี่อ่างหนาลึกดีนะครับผม
เป็นควายอ่างครับ
เอาอัตลักษณ์ชัดเจนสองอ่องใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาเบิ้งหนาเขานะครับ เบิ้งถ่ายก่อนครับพี่น้องหางลามลึกดีนะครับหางใหญ่หางแง่นะครับลำโตอ่างลึกนะครับเอาเบิ้งหน้าเขาจังหน่อยนะครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ้งหน้าเขาจังหน่อยวงเขาดีเนาะนะครับวงเขาดี
วงเขางามครับ
นะครับ ตำหนิมีหม่องใดบ่ครับ
ตอนนี้บ่มีครับผมตัวนี้
อ่าตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ เอาใครอยากได้ควายท้องเก้าเดือนที่คลอดนะครับในท้องกับเจ้าเพชรเจริญเนี่ยครับพี่น้องนะครับพอพันธุ์ตัวนี้นะครับเพชรเจริญ ลูกแรกครับพี่น้องนะครับเขาอาจจะดอเนี่ยเพราะว่าเป็นควายอ่าที่อ่าเพิ่งติดมาท้องแรกเนาะ
ครับผมติดทองเลย
นะครับผม หลายไปไหนครับเปิดไว้แม่นี่
เปิดไปเสียนหาครับ
หนึ่งแสนกับอีกห้าหมื่นบาทเอามาต่อรองเอาครับพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นใกล้เพิ่นเพิ่นใกล้คลอดครับกับเพิ่นในท้องแรกครับ
เอาประกันร้อยสี่สิบบวกด้วยครับพี่น้องแม่แรก
ผม
ก็ประกันให้ร้อยสี่สิบห้าบวกตัวนั้นท้องหกเดือนกับเก่าเจริญตัวนี้ท้องกับเพชรเจริญนะครับตัวนั้นแสนเท่าไหร่ครับตัวแรก
แสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับต่อรองได้
แสนสี่หมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้
ครับตัวแรกครับ
นะครับผมตัวที่สองนี่แสนห้าหมื่น
หาหมื่นครับ
ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับส่วนสูงกับประกันให้กันนะครับเรื่องการขนส่งกับมีรถส่งเนาะ
ครับผม
ใครอยากได้ควายไปเลี้ยงของดีๆก็ทักมาได้มาได้นะครับผมที่อาหยงฟาร์มมาชมตัวจริงก่อนก็ได้ผ่านมาทางบอระบือครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม มาชมตัวจริงครับ
นะครับผมกับหลายของหลายฟาร์มบอระบือก็ขึ้นซื้อเรื่องควายงามพันธุกรรมดี
แมน
พัฒนาอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับแถวบอระบือสารคามนี่ครับพี่น้องนะครับหลายท่านก็ได้ยินชื่อเสียงงานประกวดดังๆอยู่บอระบือก็จัดบ่อยนะครับผมเอามักสนใจก็โทรมาเลยเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
สี่แปดสองสี่ครับผม
สี่แปดสองสี่ครับพี่น้องนะครับทักทายมาได้นะครับของดีมีคุณภาพที่
แม่ แม่งี้คือเปิดถือก็แม่น้อยที่มันสิว่าได้เนาะ เพราะว่ามันใกล้คลอดครับ
เอาตัว เอาตัวนั้นไก่คลอดท้องเก้าเดือนครับพี่น้องนะครับตัวนี้หกเดือน
ครับ
ขันไผมักใหญ่ๆก็อดใจรออีกสามเดือนก็มาเอาแม่นี่ครับพี่น้องมาเอาแม่นี่ท้องเก้าเจริญ
ครับ คันคันมันคันมันท้องแก่ผมก็บ่ได้เปิดราคานี้ครับ
นะครับ เอาขันทองแก่อีกราคาหนึ่งบ่ครับ
ครับผม
เอานะครับผมไผเบิ้งคลิปแล้ว
เพราะว่าอันนี้มันได้มันได้ท้องแรกครับก็เลยอยากเปิดราคานี้ไอ้
เอานะครับ
ตัวนี้มันได้ท้องสองครับ
ผู้สนใจก็ทักทายมาได้นะครับที่อายงฟาร์มสำหรับคลิปนี้ก็เปิดราคาควายหน้าคอกหน้าฟาร์มครับพี่น้องนะครับมักก็ทักทายน้องเพิ่นมาได้สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์วงการควายเฮาก็ยังคึกคักคือเก่าล่ะพี่น้องนะครับ
ครับ คือคักคือเก่าครับผม
งัวควายก็ซื้อขายกันช่วงนี้กระแสว่าจะเป็นงัวเป็นควายก็เริ่มดีขึ้นหลังจากที่ฝนตกฝนลงทุกคนก็กำลังหางัวหาควายไปเลี้ยงใส่หญ้าอยู่ไฮ่อยู่หน้าครับพี่น้องว่าหันตกแรงก็อาจจะอาหารหายากแน่นะครับไผมีแรงอาหารก็ปลูกไว้นะครับเบื้องของอายงเพิ่นก็ปลูกหญ้าปลูกข้าวโพดนะครับเพิ่นก็สละที่ดินที่เฮ็ดหน้านะครับมาปลูกไว้
ครับ
นะครับให้ไว้ทาให้งัวให้ควายกินเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับไอ้
ก็ถือว่าแรงอาหารเป็นเรื่องดีดีกว่าเราไปไปซื้อเนาะ
ครับ ครับตะกี้แห่งอยู่แห่งผมแห่งไปอยู่แบบอยู่ในบ้านนะครับบ่มีที่ไอ้เราเคยเห็นอยู่
ครับผม เอานะครับผม
บ่มีที่ทางสำงัวควายนี่ต่อแงกันอยู่ครับ
ครับผมมาดีก็มาปลูกหญ้าไว้เนาะก็สะดวกขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับโชคดียังมีที่เจ้าของครับ
นะครับ เอาแล้วจากบ้าว่าที่ไทยเพิ่นก็จะไปตัดหญ้ามาให้งัวให้ควายแล้วครับพี่น้อง
ครับบ่บ่บ่ค่อยว่างครับ
นะครับ เอาวิธี
สิบ่โดนกับผสมงัวอีกบัดนี้
ครับผมผู้ใดอยากใส่บริการพอพันธุ์ผสมจริงอยู่แถวบรบือกระทักหาอายงฟาร์มเลยนะครับพี่น้องมีพอพันธุ์ให้เลือกอยู่สามตัว
ครับผม งัวเถือกครับงัวมั่วครับ
นะครับอ่า อ่านะครับผมอ่าเป็นงัวเนาะ
ครับผมเดี๋ยวกล้วยกับสิมีนะครับคิดว่าในใจครับลึกๆลึกๆครับเดี๋ยวกำลังกำลังมองหาอยู่ครับ
นะครับเป็น ก็จะบ่ไหวอยู่เนาะ นะครับใครสนใจ ผสมงัวก็ทักมาได้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ที่อายงฟาร์มกับฝากไว้มีสองตัวนะครับมักก็โทรมาทักทายมาพูดคุยมาต่อรองเอา
ตอนนี้ ลูกสาวด้วยครับตัวนี้ลูกสาวเมียเมียหักปะคักเลยครับตัวนี้แต่ว่า
หนาว <laughs>
แต่ว่าเบิ่งครับหน้าเขาเพิ่น
ครับมาดีครับพี่น้อง
มาดีเลยครับตัวนี้
เอาสำหรับผู้สนใจก็ทักมาเบิงราคาตั้งต่อรองกันในอีกหลายครับพี่น้องนะครับคนเลี้ยงเพิ่นก็หักเพิ่นก็ห้องไว้นะครับคันถือใจก็
ครับผม หักอีหลีครับ
มาบงมาแบ่งกันไปได้นะครับผม
ครับ เน้นเน้นชมตัวจริงหน้าคอกแหละครับผม
มาเบิงตัวจริงก็จะดีเนาะ
ครับเน้นชมเลยครับ
นะครับ เอาสำหรับวันนี้บาวาที่จากราชพี่น้องประจำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ